ลุงอี๊ดทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำจัดวัชพืชที่โคน
วัชพืชที่โคน
นะ
เดี๋ยว ผมดู เดี๋ยวลุงอี๊ดกำลังกำจัดวัชพืชที่โคนครับ ตอนนี้127ลูก จะถามหน่อยเนี่ย เดี๋ยว
เนี่ย
ลุงอี๊ดครับคือต้นเนี้ยดูมันแปลกๆดีนะมันทรงแปลก มันยังไงเห็นลุงอี๊ดบอกว่ามีการ ต้นที่โตแล้วมาเสียบยอดทีหลังอ่ะผมเลยสงสัยตรงนี้คุณผู้ชมถามเยอะ
ตัวนี้ ทุเรียนแปลงนี้นะที่จริงอ่ะ
ครับ ครับ
มันเป็นหลายสายพันธุ์ปนกันสมัยก่อนก็ปลูกก็จะมีทั้งกระดุมทั้งชะนี
ครับ
ทั้งพวงมณี
ครับ
ปนกันอยู่ในแปลงเนี้ย
ครับ
ทีนี้พอมาหลังๆเข้า ชะนีมันต้นหนึ่งมัน อย่างสมมุติตอนเนี้ยเป็นตอชะนีนี่แค่นี้
ตอชะนี
เนี่ยแค่นี้เนี่ยตรงเนี้ยเป็นชะนี
ไห น
นะ
ชะนี
ตอมันเนี่ย
โอ้โอบไม่รอบแล้ว
นะ แล้วมันก็ โอ้ยใหญ่มาก
ใหญ่มากตอชะนี
แต่ว่า มันราคามันไม่ได้อ่ะ
ราคา
ตอนนั้นราคามันถูกมาก
ผลผลิตใช่ไหมครับ มันถูก
ราคามันแค่กิโลหนึ่ง10 กว่าบาทเอง
10 กว่าบาทเองชะนีกี่สิบปีมาแล้วครับ
ช่วงนั้น ประมาณสัก30 ปีที่แล้ว
30 ปีที่แล้ว
ประมาณนั้น ทุเรียนตอนเนี้ยประมาณ40 กว่าปีตอนเนี้ย
40 กว่าปีตอนนี้
เนี่ย
ทีนี้
พอไหมกระดุม
อ๋อนี่ก็กระดุม
ตอนเนี้ย
ครับครับ
40ประมาณ46 ปี
ครับเก็บผลผลิตไปแล้วนะ
ตอนนี้เราเก็บผลผลิตไปแล้วได้แสนกว่า
แสนกว่าต้นนี้
ตัวนี้ ตัวนี้
อันนี้คือเป็นผลมาจากการเปลี่ยนยอดใหม่จากตอเดิม
อันนั้นต่อเดิม
อ๋อนั่นตอเดิมครับครับ
ตอนนั้นน่ะ มันก็เป็นทั้งชะนีทั้งกระดุม
ครับ
ทีนี้ ช่วงนั้นราคามันถูกเราก็เอาออกไปเรื่อย
ครับ
แล้วมาทีหลังมันเลยราคามันดีขึ้นก็เลยไม่กล้าเอาออก
อ๋อมีอย่างนี้เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ
ทีนี้วกเลี้ยวมาต้นนี้ก็แล้วกันนะ
ตัวนี้
ต้นนี้คือตอนี่คือ
ตอชะนี
ชะนีส่วนปลายคือหมอนทอง
นะ
ทีนี้
ปี
ลุงอี๊ดครับตอนที่เป็นชะนีกี่ปีแล้วลุงอี๊ดมาเปลี่ยนยอดหมอนทองเนี่ยตอนนั้นอายุ
ชะนีอายุประมาณ20
ต้นตอเท่าไหร่
กว่าปี
แล้วมาเปลี่ยนเป็นหมอนทองทีหลัง
เปลี่ยนหมอนทองทีหลัง
โอ้20 ปีต้นใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
แล้วทำยังไงอะมาเป็นหมอนทองทีหลังวิธีการเป็นยังไงตัดตรงนี้เหรอครับ
ปีนั้นชะนีมันถูกมากเลย
ใช่ถูกไม่เอาแล้วตอนนี้
โล10 กว่าบาท
ลุงอี๊ดคุยไปแล้ว10 กว่าบาทตอนนี้จะตัดแล้วตัดยังไงฮะ
ทีนี้เราก็เอ๊ะทำไงเราจะ มามันเป็นหมอนราคามันดีต้นหนึ่งแค่ ต้นเล็กๆมันก็ได้
ครับ
พอเวลาเก็บเกี่ยวแล้วมันสามารถทำเงินได้ถึงต้นหนึ่ง 3-4 หมื่นบาท
ครับ
เราก็เลยว่าเอ๊ะชะนีต้นหนึ่ง20,000ยังยากเลยตอนนั้น10,000 กว่าบาทต้นใหญ่ต้นโต
ครับ
เราก็เลย คิดทำยังไงเดี๋ยว หาหนทางว่า ตัดกิ่งแล้วมันแตกมาใหม่
เดี๋ยวนะตัดตรงไหนครับเอาอย่างกรณีต้นนี้ตอนนั้น
ตัดนี้เลย
ตัดตรงไหนฮะ
ตัดนี้ทิ้งเลย
ตัดตรงนี้
ตัดนี้ทิ้งนะ
ตัด
แล้วก็พอมันแตกมา
หมายความว่า
แตกมา
มันแตกมาตัดแตก
พอเราตัดทิ้งเนี่ย มันก็
มันตัดทิ้งแล้วมันไม่ตายเหรอครับมันมีไหม
ไม่ตายแต่เราต้องเลี้ยงกิ่งไว้กิ่งหนึ่ง
ยังไงฮะ
ตอนนั้นมันจะมี
ตรงเนี้ยสำคัญ
กิ่งอย่างนี้
ไหนฮะ
กิ่งเนี้ยชูไปนี่
โอ
เราก็เลี้ยง้ไว้
ตรงนี้คือมีกิ่งอยู่หนึ่งกิ่งเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้แล้วเราตัดตรงนี้
ตัดตรงนี้ออก
ตัดนี้เลย แล้วอันนี้ต้องเอาไว้ให้มันเลี้ยงต่อก่อน
โอ
ถ้าขืน้ตัดเลยมันก็ตายอ่ะ
ตาย
ตายไม่แตกหรอก เนี่ย แล้วพอมันแตกขึ้นมาเราก็เอาหมอนมา
ครับ ครับ
เอาถุงมาตั้งเขาแล้วก็ปาดแปะติดกันแล้วก็มันตรงนี้มันแตกมาก็จับมาชนกันอีก
โอ้มันแตกหลายๆกิ่งจับกิ่ง
จับมาชนกันนี่มันก็แตกจากชะนีนะอันนี้ชะนีนะเนี่ย
ไอเนี้ยคือกิ่งชะนีจับมาชนกัน
จับมาชนกัน
แล้วมาเสียบเป็นยอดหมอน
หมอนอ่ะมันนั่นอยู่แล้วเพราะตรงนี้มันแตกมาเราเอาหมอนมาแปะตรงนี้พอหมอนมาแตกขึ้นมาไอ้นี่มันแตกขึ้นมาแล้วก็จับไปแปะ
ฮะ อ๋อ
แปะกันอีกแปะกับหมอน
แปะกับหมอนที่จะแตกออกมา
ตัดแปะเลย
มารวบกัน
มารวบกัน
มาแปะแล้วก็เป็นต้นเดียวกันก็คือหมอนทอง
โอ้
ฮะแล้วก็
ครับ
รอให้มันโตจนมันปรุงอาหารได้แล้วปรุงอาหารเลี้ยงต่อได้แล้วถึงจะมาตัดกิ่งนี้ทิ้งได้
ครับ ครับ โอ้กิ่งเดิมครับคุณนาตู พอต้นนู้นต้นโตเลี้ยงอาหารได้
ตอนนั้น ตัดตรงนี้ทิ้ง
ตัดตรงนี้ทิ้งออก
ถึงมาตัดตรงนี้ทิ้ง
ครับ
เนี่ย ถ้าขืน
อ๋อตรงนี้พี่เลี้ยง
ต้องไว้เลี้ยงต่อก่อน
โอ้
อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะ
โอ้
ต้องให้มันปรุงอาหารเลี้ยงต่อได้ก่อน
ถึงจะตัดออก
เทคนิค นี้คนไม่ค่อยรู้ใช่ไหมฮะลุงนี้น้อยคนนะผมว่า
ถึงมาตัด ส่วนใหญ่ก็
ถ้าคนดั้งเดิมรู้
ถ้าว่าไปตัดทีเดียว ตายรับรองไม่เหลือ
ตาย แล้วไม่จำกัดเหรือว่าต้น20 กว่าปีแล้วมาเปลี่ยนยอดทีหลัง ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
มันโตเท่ากันเลยนะผมดูโคนต้นกับปลายต้นอ่ะ
แล้ว ทำเงินได้ แ
สำคัญตรงนี้
ค่เรามาต่อพอมันเลี้ยงแล้วนะ
ครับ
มาเลี้ยง แค่4 ปีเนี่ยมันสามารถทำเงินได้ถึง บางต้นได้ถึง20,000นะ
โอ้
ถ้าเราปลูกจากหลุมเนี่ย4 ปีทำเงินไม่ได้นะ
ครับ ยังทำไม่ได้
ต้อง 5-6 ปีถึงจะได้
แต่เปลี่ยนตอเปลี่ยนยอดแบบนี้ทำได้เลย4 ปี
3 ปี 4 ปีก็ได้แล้ว
โอ้
30,000สบาย
อย่างนั้นก็คุ้มค่าเลยใช่ไหม
คุ้มค่า
โอ้โหตัดสินใจไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด
ขอบคุณมากครับลุงอี๊ดครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยครับ